สวัสดีครับวันนี้เราจะมาชมการเปลี่ยนเฟืองของ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็นมอเตอร์จีน มอเตอร์ตัวนี้ครับปกติก็ใช้ในพวกจักรยานไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ครับ หรืองาน ดี ไอ วาย ก็ วันนี้เราจะมาดูครับเฟืองอที่ติดมาตัวนี้ครับ ก็จะเป็นเบอร์ สี่หนึ่งศูนย์ ซึ่ง เราจะมาทำการเปลี่ยน เนื่องจากเราจะเอามาทำ ดี ไอ วาย โดยเราจะเปลี่ยนมาใช้กับโซ่รถจักรยานยนต์นะครับ ซึ่งจะเป็นเบอร์ สี่สองแปด เราก็ได้สั่งเฟืองมาแล้วนี่ครับทำการเปลี่ยน ต่างกันยังไง สี่หนึ่งศูนย์ กับ สี่สองแปด ก็ง่ายๆนะครับ ความหนาความหนาก็จะต่างกันละ ทีนี้ ผมจะ พามาเปลี่ยนนะครับ ก็เริ่มต้นก็ต้องคลายน็อตออกก่อน พอคลายน็อตเสร็จเราก็ดึงตัวเฟืองมาตรงๆครับ สังเกตตัวเฟืองเนี่ยก็จะมีลิ่มติดมาให้จากโรงงาน อ่ะครับ เสร็จแล้วเราก็ง่ายๆครับ ก็เอาเฟืองตัวเนี้ย หมุนให้ตรงกับลิ่มแล้วก็ ดันเข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไปเสร็จแล้วก็ใส่น็อตตัวเมียคืนเหมือนเดิม อ่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอัดอัดให้แน่น หมุนให้แน่น ครับเดี๋ยว โอเค ก็ เบื้องต้นก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เป็นการ เปลี่ยนเฟืองจากเฟืองจักรยานเป็นเฟืองมอเตอร์ไซค์เพื่อใช้ในงาน ดี ไอ วาย ครับผม